นางคนสกลกับลูกสาวแยดิดจ้า เพิ่นทำเล็บเท้าให้คุณแม่นะคะทาสีฟ้าจ้า สาวแยดิดเพิ่นก็ทำทาเล็บเท้าให้คุณแม่ก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้า ลูกสาวเพิ่นทาเล็บเท้าให้คุณแม่นะคะ
Man kan inte se så bra.
เออ Inte se så bra ติลูกฮะ
Man måste göra två.
เออเอาอันนี้ก่อน
Man måste göra två sidor.
โอเค ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวแม่ก็ล้างออก เดี๋ยวแม่อาบน้ำมันก็ล้างออกลูก อันของเล่นลูกๆด้วยจ้ะอยู่ใต้โต๊ะอันนี้เล็บมือจ้ะเล็บมือรูปหัวใจเพิ่นเด้อล่ะจ้ะเย็ดตาเพิ่นเด้อนี่ดอกไม้ลูกสาวจ้ะลูกสาวลูกสาวเฮ็ดให้แม่จ้ะไม่เป็นไรลูกสาวจ้ะเห็นหุ่งบ่ล่ะลูกทารอบที่หนึ่งก่อนเดี๋ยวค่อยทาอีกรอบเออเห็นหุ่งบ่ล่ะลูกล่ะ <laughs> เออแล้วแต่สิทาจั่งใดก็ทาโลดลูก <laughs> ฝีมือเพิ่นทาให้แม่ทาสีฟ้า
Det är nästan slut på
เอ
med den.
อสลุดเลยลูกสีฟ้าจ้ะทาเล็บเท้าทาเล็บมือเล็บเท้าให้คุณแม่รัตนาจ้า สาวแยดิดจ้านี่ล่ะตั้งใจทาอย่างดีเลยจ้ะเดี๋ยวค่อยทาอีกรอบจ้ะเดี๋ยวค่อยทาอีกรอบหนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นล้างบ่หล่อนจ้ะเพิ่นล้างบ่ดีจ้าเพิ่นว่า <laughs> เล็บตีนตั้งใจทำคือหยังทาเล็บมือแล้ว
Det kommer alltid så.
Vad sa du? Vad sa du, Edith?
Inget.
Uh-huh.
ทากันอยู่ห้องครัวนี่จ้ะ เชื่อเก็ด
Kan jag
แม่กับลูก เอ้ย เล็บเท้าก็งามหลาย สวยเว้ย คนทำเล็บก็สวย ทาเล็บก็สวยเลย นี่ สวยเลยนะคะ สวยสวย โอ้ นี่เสร็จอ่ะ เท้านี้ เออ ไฟก็บ่อำนวยเด้อจ้ะ ไฟก็เด้อ เออ ไฟมันก็บ่เห็นหุ่งปานใด โอ้ย คอแข็งเว้ย กินน้ำแล้วกันนะ บ่เป็นหยังดอกลูกหลาน เดี๋ยวค่อยเช็ดทีหลังลูก บ่เป็นหยังดอกลูกหลาน เอ้ย เก่งเว้ย ทาเล็บอ่ะ เห็นหุ่งบ่ล่ะลูก ใจจดใจจ่อทาเล็บให้แม่พุ้นเด้จ้ะ
Mamma, efter fredag äter vi alltid godis.
อ๋อ ใจจุด เอาลงมาก็ได้ตัวลูก เอาลงมาตั้งไว้ข้างล่าง มองได้เหรอ ถึงเลย ทาเล็บให้คุณแม่จ้ะ ลูกสาวรัตนา สาวเอียดิดเด้อจ้า สาวเอียดิดจ้ะ เดี๋ยวค่อยทาอีกรอบหนึ่งลูก สวยสวยสวย สีมันก็บ่ค่อยนี่ดอก สีมันจางๆ ดอก เออ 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 โอ้ย สวยสวยสวย สวยคือเล็บมือมาม่าเลยนะ สวยสวยสวย งามบ่จ้า สาวเอียดิดทาให้คุณแม่ งามบ่ ทาให้แม่รัตนา งามบ่จ้า สาวเอียดิด เพิ่นเฮ็ดรูปหัวใจพุ้นเด้ให้แม่ เออ บ่เป็นหยังดอกลูกล่ะ เอ้า ไปเช็ดกางเกงเจ้าของ <laughs> ทาเล็บให้แม่ เดี๋ยวค่อยทาอีกรอบ ไม่เป็นไร ฮะ นี่จ้า ลูกสาวทาให้งามบ่จ้า เนี่ย ทั้งขาทั้งมือ เนี่ย งามบ่จ้า สาวเอียดิดทำให้ น้อยๆ ก็ทำเป็นนะจ้ะ สวยสวยสวย สวยมากๆ เลย สาวเอียดิดจ้า สาวเอียดิดนะจ้ะ ทำให้คุณแม่รัตนาจ้า นี่จ้า ลูกสาวเนี่ย เพิ่นให้แม่เฮ็ดจั่งซี้จ้ะ ให้สลัดขาจั่งซี้ มันสิได้แห้งจ้ะ <laughs> เอากระดาษมาพัด เอากระดาษมาพัดแม่ นั่งลงดิเลย นั่งลง นั่งลง นั่งสูงหลาย เอฟซีบ่เห็น พัดเล็บให้แม่จ้ะ เล็บสีสิได้แห้งไวจ้ะ เฮ็ดให้แม่จ้ะ
Vänta.
ได้ทาอีกรอบบ่
Nej. Det för de
จับดูดิ มันแห้งหรือยัง ยังเลยเหรอ
Nej.
เออ เอาพัดก่อน แม่สลัดขา
Vänta. Jag kommer.
สวัสดีจ้า รัตนาคนสกลจ้า ลูกสาวก็ทำเล็บให้จ้ะ ทำเล็บมือให้คุณแม่จ้า สาวเอียดิด เพิ่นก็นั่งอยู่นี่ล่ะจ้ะ เพิ่นทำเล็บให้คุณแม่จ้ะ นางก็เจ็บคอจ้ะ บ่ทันได้เซาดี บ่ทันได้เซาดีจ้ะ ให้เจ็บคอ เจ็บคอจ้ะ ก็นั่งอยู่นี่ล่ะ นั่งเล่นกับลูก เพิ่นวาดรูป ระบายสี สาวเอียดิดก็อยู่นี่ล่ะจ้ะ เล่นกับลูก เพิ่งจะทำคลิป จะถ่ายคลิป ทำคลิปจ้ะ รัตนาก็กินยาแล้วก็นอนจ้ะ เจ็บคอ ไอเจ็บคอ ลูกสาวว่าเปลี่ยนสีเล็บจ้ะ ก็เลย เพิ่นว่าเปลี่ยนสีเล็บให้แม่ งามๆ จ้ะ สีเล็บ งามๆ จ้า เพิ่นก็ทำเล็บอยู่นี่ เอาขวดนี่ออก จะเขียนอีหยังล่ะ เพิ่นเขียนอีหยัง เพิ่นเขียนอีหยัง เพิ่นอยู่นี่ล่ะจ้ะนี่ แม่กับลูกอยู่ห้องนี้ล่ะจ้ะ <laughs> สาวเยดิดนี่ล่ะจ้ะนี่ สวัสดีตรงนี้ นี่จ้ะจ้า สาวเยดิดจ้า เพิ่นว่าอย่าย่างมานี่ เพราะว่าแม่ทำเล็บอยู่จ้า เพิ่นทำเล็บให้แม่อยู่ เพิ่นว่าพ่อกับพี่ๆ ห้ามแล่นมานี่ ห้ามมาเข้ามาในห้องนี้ เพิ่นว่า แม่เขาทำสวยอยู่ ว่าซั่น เพิ่นเขียนไว้ เพิ่นสกรีชื่อไว้
Mamma, men pappa, jag så träffar mina naglar.
มาม่า มาทาน ทำเล็บทำหยังอยู่ อย่าฟ้าวแล่นมาเล่น ว่าซั่น เดี๋ยวสิซูน มันสิบ่งาม เพิ่น มันสิบ่สวย ก็อยู่กับลูกนี่ซั่น นักบ้านก็มืดๆ จ้ะ มืดๆ กระจก ก็เนาะ นั่งเล่น เด็ก บ่แม่นเด็ก แสง เป็นแสง สาวเยดิดก็มาจ้ะ จักหน่อย สาวเยดิดมาลูกมา มาลาก่อน สาวเยดิด มานั่งปิดคลิปก่อน มาปิดคลิปก่อน โอ้ย แสงไฟไป ไม่เป็นไร เอาหมอนบังไว้ เอาหมอน เอาหมอนนี่ เออ เออ นั่นแหละ ขอบคุณมากนะคะ ที่ดูจนจบคลิปนี้ ขอบคุณมากค่ะ ขอกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรัตนากับลูกสาวเยดินด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย